นายพิสิทธิ์ทนายความเบนซ์ เดม่อนหรือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรได้นำรถลัมโบร์กินีที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่มีคันเดียวในประเทศไทยและคันที่ 7 ของโลกมูลค่ากว่า 40 ล้านบาท ไปส่งมอบให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เพื่อตรวจยึดไว้เป็นของกลางในคดีพนันออนไลน์มาเก๊า888 โดยรถจดทะเบียนเป็นชื่อของน้องชายนายเบนซ์ไม่ได้มีการเปลี่ยนมือผู้ถือครองส่วนการมอบตัวเมื่อคืนนี้ได้มีการพูดคุยกับนายเบนซ์ทราบว่าจะเข้ามอบตัวภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์อย่างแน่นอนส่วนกรณีข้อพิพาทกับดาราสาวเดียวอริสราเรื่องการทำร้ายร่างกายเบนซ์ยังยืนยันไม่ขอตอบโต้ส่วนข่าวที่นำเสนอนั้นออกมาเกินความเป็นจริง ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบรถลัมโบร์กินีของเบนซ์ที่นำส่งมายังคงเหลือร่องรอยติดสติ๊กเกอร์สีเทาที่แปะทับรอบตัวรถเพื่อเปลี่ยนสีรถก่อนที่จะมีการดึงออกทำให้เห็นสีจริงของรถที่เป็นสีส้มดำแต่เป็นคนละลายคนละสีกับที่ปรากฏในคลิปเปิดโชว์รถหรูของเบนซ์ เดม่อนที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้